สวัสดีค่ะ พี่น้องมาหอดแล้วมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้ว พี่น้อง ตอนนี้โชเฟอร์เมียเอเลย เอา ตอนนี้เขา
มากินข้าว
เดินทางจาก เดี๋ยวลำดับเรื่องให้พี่น้องเขากันเมื่อวานนี่ตั้งแต่มันลูกเนาะเมื่อเช้านี่กับข้ากับเมียนเฮียนเมียนชานทั้งพุ่นทั้งหนองบัวแดงทั้งอันทั้งหินเหือบ แล้วตอนนี้เดินทางมา ตอนนี้เดินทางมาฮอดศรีบุญเรือง พี่น้องบ้านแม่ลำเภาบ้านอีหลี บ้านเราใหญ่
มาส่งพอไส้
มาส่งอันพอไส้เนาะ เพื่อน มากับอีแม่ละตอนนี้ <laughs> ตอนนี้
แม่ได้ฟังแน่ง12อยู่
โอ้แต่ตอนนี้ความวุ่นวายมาถึงแล้ว โอ้อันนี้คือหลานหน่อยพี่น้องหลานน้อยสวัสดีค่ะไอ้นางเพลง นางเพลงมาหอดบ้านของพี่สาว บ้านของพี่สาวบ้าน เอี้ยอีกผู้หนึ่งเมื่อวานเราไม่ได้ไปน้ำมูเมื่อวานนี่ยายเตี้ยยายเตี้ยยายเตี้ย ตอนนี้มาหอดกิจการปาดที่โถพี่น้องเอ้ย กิจการโอ้นี่ไงโอ้ยตำแตง ตำแตงตำแตงอีน้องกลุ่มมาหอดก่อนแต่เมื่อคืนมาหอดจากทุ่มน้องกลุ่ม
3 ทุ่มจ้า3
โอ้มาหอด3 ทุ่ม
มีสองแบบ
โอ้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 มาหอดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ความวุ่นวายพ่ายถงพี่น้องเอ้ย <laughs> บริษัทอาจสงสัยจะเป็นสถานเลี้ยงเด็ก ตามอยู่พี่น้อง โอ้ความวุ่นวายตอนนี้คือที่หักนี่ล่ะ ตอนนี้คือที่หักเนี่ยอยากไล่ไล่ <laughs> เบิ่งหัวยายเตี้ยงอกกับหมอง <laughs> อันนี้พี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่พี่สาวใหญ่
เดี๋ยวลงไปตรงหน้าติไปหาได้กินก็ต้อง
อันนี้พี่สาวใหญ่เมื่อวานบ่ได้ไปนะหมูเมื่อวานนี่ ยากหลาย สู้ๆ <laughs> สู้ๆเมื่อวานตะงอกไป อันนี้ตะงอกนี่เป็น ตะงอก เป็นพี่ชายใหญ่นี่พี่สาวใหญ่ อ่ะ ยายเตี้ยยายเตี้ยยายเตี้ย โอ้ย ตอนนี้กิจกรรม นี่ทั้งเอาทั้งสถานเลี้ยงเด็ก ทั้งเป็นสถานเลี้ยงเด็ก ทั้งเป็นสถาน อันนี้ก็บักแตงแบกบักแตง เออ เอาเอาเอา เอาเอาเอา โอ้ยหลายคักหลายแน่หลายคักหลายแน่หลายคักหลายแน่ โอ้ยพายายมายามบ้านพายายมายามบ้านซื้อดอก คนที่ถามแม่ลำเภาดีๆว่าแม่ลำเภาบ่มีบ้านแต่ว่า มีเหรอเนาะเฮียนข่อยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮียนข่อยดอกพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเฮียนแม่ลำเภาเฮียนอีหลีอีหลองแม่ลำเภา เดี๋ยวใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ตายตายแม่นหยังเนาะ แม่นหยังแน่เนาะบัดนี้โอ้โอ้ตายตายโอ้โอ้ตอนนี้พี่น้องความวุ่นวายภายทงเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ โอ้ตาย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  โอ้โอ้โอ้ตาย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 สิหักตอนนี้แม่ลำเภาสิหักแม่ลำเภาหนีก่อนหนีไปเฮียนเจ้าของก่อน เอากินถ่าแม่ลำเภาเด้อแต่ว่าแม่ลำเภาย่างไปทั้งพี่เบิดก่อนข้าวเดียว จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิเดี๋ยว ย่างมาทั้งเฮียนเจ้าของเจ้าเบิดก่อนพี่น้อง โอ้ตอนนี้หลานจะเอาเนื้อกินไปส่งคนงานอยู่อั่นป้าบักเตียงมา อ่ะ ออกมาออกมาออกมาอีแม่ก็สิไปเฮียนจะข้าวกัน ย่างมาเฮียนจะข้าวเกิน นี่เฮียนพี่น้องปองไปพี่น้อง โอเค อันนี้เฮียนตาไพ นี่แหละค่ะมาหลังเดียวเลยพี่น้องนี่เฮียนแม่ลำเภา นี่คือบ้านแม่ลำเภานี่ไง นี่ไงให้เบิ้งทั้งขางก่อนอันดับแรก ย่างมาจากเฮียนเอี่ย นี่คือบ้านแม่ลำเภาพุ่นหลังสีสมๆพุ่นเป็นครัว อันนี้คือบ้านตัวบ้านจริงๆนี่คือบ้านแม่ลำเภา ค่ะ แต่แม่ลำเภาบ่ได้อยู่66ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้66เพียวเพียว พาพี่น้องเขาเลาะเบิ่งบ้านเจ้าของจะเข้าก่อน เดี๋ยว สิพาพี่น้องเบิ่งบ้านจะเบิ่งกัน <laughs>
โดน
สวัสดีค่ะตอนนี้ทั้งพี่กิจการก็คือกันพี่น้องกิจการแพ็กบักแตง เอ้ยลูกไผ่ก็ตอนนี้ ลูกไผ่หลาก็ตอนนี้ ลูกไผ่หลาก็ตอนนี้
มาลูกไผ่หลาเด้อ
เอ๊ะ ป้าดก็ได้เวียกแท้แต่ละคนแม่ ฉันไม่ได้เวียกแท้ป้า
เป็นหวยพร้อม
ด ป้าดบักแตงปลูกเองแม่นบ่นี่ค่ะ ปลูกเองของเจ้าของเองแล้วเฮ็ด
ปลูกเองทำเอง
บัดนี้เขาไปส่งใส่บัดนี้ยายการ
ส่งอุดรเมืองทองธานีค่ะ
กับตาเวทโอไปส่งน้ำกันกับบักนายนี่แต่รถคันใดไปส่งบัดนี้
รถคันดำนี่แหละค่ะ
เออรถคันดำนี่ไปส่ง
ตัน3ตัน4
ปลูกเองอยู่นะเจ้าของ
ปลูกเองอยู่นะเจ้าของ
ปลูกเองแพ็คเองส่งเองนักเลงพอ
นู่นแล้ว
เอ้ย
มีแต่นักเรียนนะแผกเนี่ย
นี่ล่ะผู้เผาบ้านในแม่ลำเภา
สิขายกับผู้นี่ละ
<laughs> นี่ล่ะผู้เฝ้าบ้านในแม่ลำเภาบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้อยู่บ้านโดนปีแล้วพี่น้องบัดนี้สิกลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะตอนนี้ลูกเรียนจบแล้วเป็นฟังประค่า
ได้หลานไป
เดี๋ยวนี้โอ้ยได้ตั้งแต่ก็หอกกับมันกันเมื่อคืนนี่
ได้หลานละกลับมาได้เด้อ
<laughs> เขาหอกกับมันกันเมื่อคืนนี่
เอามันละติเถอะ
<laughs> ค่ะ
ผู้น้อยผู้ใหญ่
ครูใหญ่ เอาหมดได้ย้ายสายไปได้กลับขึ้นมาเมื่อคืนจะว่าบักไส้บ่กลับขึ้นมาน้ำมูได้ข่อยได้กลับมาส่งนี่เด้
หลายปานใด
อันมันไว้ซื้อแต่ว่าอันแต่งนั่นเขาสิว่ากันเอง
เออ
เขาจะหาเอง
เขาสิหาเอง
ดีเนาะ
คุณครูจะหาเองแต่ว่าตอนมันไว้ทอง2 บาท
อีกตอนนี้ล่ะค่ะแม่ลำเภาจะได้เลี้ยงหลาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่มีหลานมาอยู่บ่ได้
มันเลี้ยงหลานคนอื่นมานานแล้ว
เพราะว่าสิบ่มีหลานกัดกันน้ำหมู่
แม่เพราะตอนนี้เขาเหยียบตายแล้วเขาเหยียบหัก
เอากระยาไปเอาขึ้นหลังนั่นเด้อ
เขาเหยียบหักวันนึงคนนี้ก็ได้เขาที่หักสันดอก
ขั้นผู้ใดไปขั้นเขาอยู่พร้อมกัน
บุ้ย
ขอ
เอาไปกินข้าวน้ำกันม่วนคักม่วนม่วนมันที่หักมันที่หัก
มันม่วนก็ขนาดหลานหลาย ถ้าบ่มีหลานมาอยู่น้ำหมู่บ่ได้ดอก
อ่ะแพ็กกันต่อไปแพ็กต่อไป
แพ็กต่อไปค่ะหม่องสุบอนบนย้ายการขายบนหรอเจ๊
ว้ายายกันว่าไปเบิ่งเฮียนเจ้าของนู้นมันยังเบิดสมองสุบอนบ่ อะไรพี่น้อง เพื่อหกคือหยังนี่เด้แม่ลำเภาบ่ได้อยู่ <laughs> หกคักบ่แม่ลำเภาบ่ได้อยู่ พี่น้อง ปิดไว้ให้พี่น้องเพื่อนบ้านพักกันอยู่ แต่ตอนนี้แม่ลำเภา พอไส้แล้วว่ามาอยู่ให้ แต่จะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะพี่น้องจะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนี่คือบ้านแม่ลำเภาพี่น้อง นี่เลยบ้านเลขที่95 <laughs> บ้านเองบ้านเจ้าของเอง บ้านเองบ้านเองบ่ท่านตีฝ้าได้ที่พี่น้อง ท่านที่ตีฝ้าจ้ะ อยู่บ้านเราใหญ่ เข้าในตัวบ้าน ค่ะ ว่าท่านได้ตีฝ้าได้หรอพี่น้อง ยืนยันว่าบ้านแม่ลำเภาเอง <laughs> มีทรพีร้องไห้ นี่ไงแม่ลำเภา <laughs> อันนี้ก็แม่ลำเภา โอเค นี่คือแม่ลำเภาแม่นเบิดพี่น้องรูปแต่สมัยเก่าๆพุ่นล่ะพุ่นน่ะ <laughs> รูปแต่สมัยเก่าๆ แม่นเบิดพุ่น นี่ก็มีแต่รูปมีแต่รูปหมอลำมีแต่รูปหมอรำ มีแต่รูปหมอรำ แม่นเบิดพี่น้อง <laughs> อันนี้คือบักลาตานี้คู่หลาแม่ตานี้ อันนี้ก็รูปหมอลำ <laughs> โอ้บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย สิได้กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะบัดนี้จะมาตีฝ้าพี่น้อง มาตีฝ้าบ้าน มาตีฝ้า จะมาตีฝ้าแล้ว หกพี่น้องหกหก หกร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 กบ่ได้เปิดไฟพี่น้องบ่ได้เปิดไฟ อันนี้คือครัว <laughs> นี่คือครัวต้องหกแห้งแต่คนบ่อยู่หกแห้งพอใส่เตรียมน้ำในนั้น <laughs> โอ้ยหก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 พี่น้อง หกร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 ก โอ้ สิได้กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่คือครัวแม่ลำเภา นี่คือครัวคือครัว จ้ะนี่คือครัว แล้วว่าไม่เฮ็ดสิได้เจาะหลังบ้านนะพี่น้องวันนี้เจาะหลังบ้านให้มันครัวเสียเฮ็ดเทิบมันต่อกันเพราะบ่ได้ อันนี้หญ้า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 อันนี้คือครัว อันนี้คือเล้า <laughs> เปิดบ้าน จากคนว่าแม่ลำเภาบ่มีบ้านตีมีค่ะพี่น้องอันนี้คือบ้านอีหลีแต่ว่า บ้านอาจารย์ตาอยู่อุบลพี่น้องอันนี้คือบ้านแม่ลำเภา ลำเภาลำเภาลำเภา ค่ะ ไปจะกลับไปกินข้าวกันพี่น้องไปจะได้เดินทางไปทางพุ่นบัดนี้ จะได้เดินทางไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นละพี่น้องที่หัวหน้าเพิ่นปฐมนิเทศมื้อนี้ล่ะ แต่ลำเภาขออนุญาตหัวหน้าไว้ว่ามาหมันลูกไผ่ เลยมาส่งพอไส้ซะก่อน ตอนนี้ ค่ะ จะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะพี่น้องวันนี้ จากที่ตะลอนตะลอนตะลอน หาเงินส่งลูกเรียน โอเคค่ะ กลับไปกินข้าวนำกันพี่น้องอยู่เฮียนเอี่ย กินข้าวอยู่เฮียนเอี่ย แล้วก็สิได้เดินทางไปบ้านแพง เลาะไปแล้วบัดเฮียนเจ้าของ กลับมาพี่ก็มากินข้าวกันเป็นพี่น้องรู้สึกว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นแล้วล่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะ <laughs> แล้วอี อันขาวน้อยจะได้เดินทางต่อไปบ้านแพง <laughs> อ้าว กินและตีทั้งพี่ เอานี่พัก <laughs> เอานี่พัก เอานี่พักพาไปน้องไปเบิ่งเฮียนซื้อดอกตัวนี้อันนั่นยึดเบิดแล้ว อันบ่เหลวปวกว่ามันปวกแล้วกับแจ้กับอัน กับแจ้กับอันขี้เกียจ อ่ะสิได้ จังค่อยสิมาว่ากันใหม่ แต่ตอนนี้นั่นกินข้าวกันพี่น้องกินข้าวแล้ว
กินข้าว
กินข้าวแล้วแกได้เดินทางไปบ้านแพงกันบัดนี้พี่น้อง อ่ะ สุดท้ายปลายมือแล้วพี่น้องกินข้าวน้ำหมูก่อนมันสิบ่ทันหมู
โจเจโจเจ
อ่ะเจ้าเจ็ดเจ้าเจ็ด อ่ะ
โอ้ย
พ้อกันทั้งบ้านแพงพี่น้องบัดนี้สุดท้ายปลายมือพี่น้องก็มีความสุขหลายๆ พ้อกัน
อุ้ยย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ